กับความจำเป็นที่ต้องใช้เงินเนี่ย หลายคนก็อยากจะมีเงินหมุนก็เลยไปหาได้ง่ายๆ ในแอป Play Store ซึ่งความง่ายนั้นก็มาพร้อมกับดอกเบี้ยแพงๆโหดๆแล้วก็สเต็ปเขาก็เดิมๆนั่นแหละ หากคุณคิดว่าคุณไม่มีทางเลือกอื่น ก็เลยคิดว่ามันช่วยได้ทั้งเงิน แล้วก็ตามมาด้วยหนี้ที่มันเพิ่มพูนแถมเครียดกว่าเก่า ซึ่งแอปแบบนี้ไม่ได้แนะนำนะให้ใครมากู้เงิน แต่ถ้าเกิดว่าคุณจำเป็นจริงๆ คุณก็คิดดีๆ และในวันนี้เนี่ยก็นำมาบอกกันนะ ว่าหากคุณกู้เงินกับที่นี่ คุณจะต้องเจอกับอะไรบ้าง วันนี้พูดถึง สิบ แอปกู้เงินแล้วกันที่โชว์หลาอยู่ใน Play Store กำเนิดขึ้นทุกวันเลย ล่าสุดก็มาอีกแล้ว กับตัวนี้เงินทันใจสินเชื่อง่าย ยอดกู้ได้เนี่ย หนึ่งพันสองร้อย บาท โอนให้จริงเลยนะ เจ็ดร้อยยี่สิบ บาท หายไปแล้ว สี่ร้อยแปดสิบ บาท คุณก็ต้องส่งคืนเต็มๆเลยนะ หนึ่งพันสองร้อย บาท ภายใน เจ็ด วัน ต่อมาเงินไวปลอดภัยสะดวกสบาย ยอดกู้ได้เนี่ย หนึ่งพันสองร้อย บาท โอนให้จริง หกร้อยเจ็ดสิบหก บาท หายไปแล้ว ห้าร้อยยี่สิบสี่ บาท ส่งคืน หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทภายใน เจ็ด วัน อันนี้ก็หนักกว่าตัวเมื่อกี้ซะอีก ต่อมาสินเชื่อด่วนไทยจิน ตัวนี้เนี่ยเรียกเงินก่อนหรือว่าให้คุณเนี่ยโอนเงินก่อนเลยนะ หนึ่งพัน บาท เป็นการจ่ายก่อนทั้งนั้น แล้วก็จ่ายไปแล้วไม่ได้เงินด้วย รู้แล้วคุณก็หนีไปซะ ต่อมายืมง่าย เข้าถึงกองทุนได้ง่าย ยอดกู้ได้เนี่ย หนึ่งพันสองร้อย บาท โอนจริง เจ็ดร้อย หายไปละ ห้าร้อย บาท ส่งคืนเต็มๆนะ หนึ่งพันสองร้อย บาทภายใน เจ็ด วัน ต่อมาเงินกู้ไม่มีหลักประกันนกคู่ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเพิ่งทำคลิปเตือนภัยไปหมาดๆเลย จะมีให้คุณเสียค่าสมาชิกก่อน หกร้อยแปดสิบแปด บาทเป็นอย่างต่ำ ถามว่าเสียเงินแล้วคุณจะได้เงินกู้ไหม ไม่ได้ตังค์เลยนะ มันหลอกลวงก็อยากให้คุณเนี่ยหนีมันไปเลย ต่อมาแก่นโมบาย อันนี้ยอดกู้ได้ที่ สองพันสี่ร้อย บาท โอนไปให้จริง หนึ่งพันสี่ร้อย บาท ก็หายไปละ หนึ่งพัน บาท ส่งคืนเต็มๆเลยนะ สองพันสี่ร้อย บาทภายใน เจ็ด วัน บางคนเนี่ยอาจจะกู้ได้ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาท โอนให้จริง เจ็ดร้อยยี่สิบ บาท ก็หายไปแล้ว สี่ร้อยแปดสิบ บาท ส่งคืนเต็ม หนึ่งพันสองร้อย บาท ภายใน เจ็ด วันก็ยังมี บางคนได้ยอด หนึ่งพันแปดร้อย บาท โอนมาจริง หนึ่งพัน หายไปละ แปดร้อย ส่งคืน หนึ่งพันแปดร้อย เต็มๆนะ ภายใน เจ็ด วันก็ยังมี ซึ่งแต่ละคนเนี่ยก็จะได้เงินมากน้อยไม่เท่ากัน แล้วก็ยังมีสินเชื่อด่วนไทยยาง มีสัญญาเงินกู้อัตโนมัติ มีเงินได้เร็วมาอย่างรวดเร็ว แล้วก็ Money Plus Smart Matching คือไอ้ตัว Money Plus เนี่ย มันเลียนแบบมาจาก True Money Wallet นะ ซึ่งสินเชื่อตัวอื่นที่ว่ามาสี่ตัวเมื่อกี้เนี่ย มันไม่ได้บอกข้อมูลให้ใครได้รู้เลยนะ ว่าถ้าเกิดว่าคุณมากู้กับมันแล้วเนี่ย คุณจะเจอกับอะไรบ้าง ทีนี้สิ่งที่คุณไม่เจอ ส่วนใหญ่คุณก็จะมองไม่เห็นนะแหละว่าคะแนนแย่ๆของมันจากการวิเคราะห์ของคนที่เขาใช้งานจริงมันเป็นแบบไหน แบบนี้มันมีความเสี่ยงมากๆ สเต็ปมันก็เดิมๆเลยนะมิจฉาชีพเนี่ย จริงๆมันก็ดูได้ไม่ยากเลย แล้วสมัยนี้เนี่ยใครอยากจะได้เงินใช่ไหม ส่วนใหญ่ก็จะหันเข้าสู่ Play Store ไปหาดาวน์โหลดแอปกู้เงินพวกนี้ก็ทำได้ง่ายมากๆ และก่อนที่คุณจะไปกู้ คุณก็ต้องลงทะเบียนเบอร์มือถือ กรอกข้อมูลส่วนตัว ถ่ายบัตรประชาชนด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง รวมถึงสแกนใบหน้าด้วย คุณจะเห็นเลยว่าหากคุณรู้ก่อนแบบนี้ ว่าแอปแต่ละตัวนั้นเนี่ยคุณจะต้องเจอกับอะไรบ้าง คุณก็สามารถเช็คเบื้องต้นนะ ดูจากคะแนนรีวิวของแอปแล้วแหละ และสมัยนี้แอปก็ชาญฉลาดมากขึ้น ไม่มีคะแนนรีวิวปรากฏให้ใครได้เห็นทั้งนั้น หากคุณคิดว่าสิ่งที่คุณเจอเนี่ย คุณสามารถรับได้กับสิ่งที่เกิดขึ้นได้ คุณก็ค่อยเริ่มที่จะลงทะเบียนแล้วก็ยื่นขอการสมัครเข้าไป เพราะว่าอะไรก็ตามที่คุณได้กรอกลงไปแล้ว ส่งไปแล้ว มันก็ไม่อาจเรียกคืนกลับมาได้นะ รวมถึงมันก็ไม่ปลอดภัยในภายหลังด้วย